ที่ทุกคนได้ยินเสียงกวางตอนนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าปัจจุบันถูกไหมแต่ด้วยความที่มนุษย์เนี่ยมันมีสิ่งนี้อยู่สมองถูกไหมเราจึงสามารถที่จะคิดถึงอดีตและอนาคตด้วยกันตอนนี้หมายความว่าอะไรตัวอย่างเช่นความอ้วนใช่ไหมอดีตเกิดอะไรขึ้นกินเยอะกินไม่เลือกตามใจตัวเองนะกินเพราะเสียดายไปอีกปัจจุบันจึงเกิดความอ้วนหนักๆพุงและคุณว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงสุขภาพไม่แข็งแรงอะโรคมาเร็วก็มาเครียดไปอีกทุกคนคิดว่าอันนี้จะเกิดในอนาคตถูกปะล่ะเมื่อกี้เราบอกใช่ไหมว่าอดีตปัจจุบันอนาคตเกิดขึ้นพร้อมกันจำได้ไหมเพราะว่าเขากินมาก่อนถูกไหมและการกินของที่เขากินทุกนี้ก็อยู่ในท้องเขานั่นแหละมาเลยอ้วนแล้วที่เขาอ้วนเนี่ยก็คือปัจจุบันที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ถูกไหมก็คืออนาคตนั่นเองเพราะว่าพอเขาอ้วนแล้วเนี่ยคุณว่าเขาเครียดไหม คุณว่าปัจจุบันเขาเศร้าไหมคุณว่าปัจจุบันเขาพอใจไหมคุณว่าปัจจุบันเขาแข็งแรงไหมเห็นยัง เคสเดียวกันเลยก็คือน้องก้อนคนนี้เหมือนเดิมที่เขาอ้วนทุกวันนี้เพราะผลจากอดีตของเขาเลยเกิดผลให้เขาเป็นปัจจุบันที่แสดงออกอยู่ว่าอ้วนแต่ขอโทษด้วยนะคะไหนพูดถึงอนาคตที่ทุกคนปรารถนาหน่อยสิคะว่าเป็นยังไงหุ่นดีมานั่งแบบเลยค่ะสวยเวอร์มีความสุขค่ะรวยด้วยค่ะหุ่นดีใส่อะไรก็มั่นใจโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นยังเห็นยังเห็นยังกวางเราจะให้คุณเห็นอะไรรู้ไหมภาพปัจจุบันที่คุณเห็นหรือคุณมีคุณเป็นคุณสัมผัสคุณได้กลิ่นคุณได้ยินคุณลิ้มรสคุณจับอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่ผลลัพธ์ในอดีตมันไม่ได้การันตีอนาคตของคุณเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ใช่ตอนนี้เขาอาจจะมีไขมันในช่องท้องแต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นความจริงด้วยหัวใจของเขาแล้วว่าเขาสามารถที่จะสร้างอนาคตใหม่ตัวเองได้เขาก็จะมีผลลัพธ์นี้ทันทีหมายความว่าอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเกิดความรู้สึกไม่ดีให้รู้เลยว่านั่นคือมายา มันไม่ใช่ของจริงมันไม่ใช่สิ่งที่ เป็นจริงในชีวิตของคุณตลอดกาลนะเก็ตไหมตลอดกาลไม่มีจริงไงทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้เพราะคุณกำลังอยู่กับอดีตเธอจึงรู้สึก สูญเสียการเป็นของเธอสูญเสียพลังงานพลังชีวิตของเธอเพราะเธอไม่อยู่กับปัจจุบันเลยสักนิด หรือคุณเชื่อว่าอดีตเป็นจริงก็จบแล้วถูกไหมเมื่อคุณตัดสินตัวเองเร็วเกินไปก็จบแล้วความจริงล่ะถ้าคุณเลือกที่อยู่ความจริงความจริงจะปรากฏกับคุณก็ต่อเมื่อคุณรู้ตัว เมื่อเกิดการรู้ตัวการรู้ตัวเกิดขึ้นได้หลาย stage มากแต่การตื่นรู้หรือรู้ตัวที่แท้จริงหรือการตื่นอย่างแท้จริงคือตื่นจากประสบการณ์ตัวเองเสร็จแล้วคุณจะเดินทางกับความจริงเท่านั้น ความจริงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นตอนแรกอย่างเช่นถ้าคุณเห็นเงินในกระเป๋าคนตอนนี้แล้วคุณรู้ว่าเนี่ยคือมายามันไม่ใช่ของจริงของจริงคืออะไรจริงที่ว่านี้จริงในจิตใจของคุณตกลงคุณต้องการอะไรในชาตินี้คุณปรารถนาสิ่งใดคุณอยากจะได้รับสัมผัสอะไรให้คุณเขียนออกมาทั้งหมดในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดหรือรู้สึกในหนทางสายธารแห่งความผาสุกเนาะสายธารแห่งความปรารถนาของคุณความฝันของคุณความจริงที่คุณปรารถนาที่ให้ตัวเองเป็นถ้าคุณคิดเชื่อรู้สึกอยู่ในนี้บ่อยๆเข้ายังไงวันหนึ่งคุณก็ไปถึงตรงนี้ในเวลาที่เหมาะสมในตัวมันเองไม่จำเป็นต้องเร่งไม่มีอะไรต้องเร่งเลยหรือทุกคนใน mentor เนี่ยที่มาถึงจุดนี้ได้มันไม่ได้เกิดจากความพยายามขนาดนั้นนะไม่ได้พยายามแบบต้องสู้ขนาดนั้นแต่มันเกิดจากความสนุกที่จะทำเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้แล้วเนี่ยมันทำให้คุณมีชีวิตแบบใหม่ที่คุณต้องการจริงๆที่คุณปรารถนาจริงๆเพราะฉะนั้นความจริงคุณคืออะไรวันนี้ เขียนออกมาให้หมดนะคะใครที่อยากเขียนและส่งการบ้านสามารถส่งการบ้านได้ที่ LINE @KwangInspire ใครที่ส่งการบ้านอาจจะให้โบนัสอะไรพิเศษก็ได้นะคะเพราะว่ากวางอยากให้คนที่เอาจริงถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่าอะไรคือความจริงอะไรคือมายาอยากให้คุณเลือกที่จะใช้ความจริงก่อนเสมอและละทิ้งมายาซะวางมายาลงแล้วกลับมาสู่ความจริงในชีวิตของคุณ